โอ้ยฝนตกแล้วโว้ยชิบหายแล้วเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ยขึ้นไปชั้น2หลบฝนก่อนชั้น1เดี๋ยวเปียก โอเค แม่ โคตรเฟี้ยวเลย ลิฟต์ โอเคเข้า สู่ช่วงสอนทำ เริ่มได้ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับผม NK Channel แล้ววันนี้ก็จะมาสอนทำลิฟต์สุดฟ้าไฮเทคแบบโคตรๆที่ดัดแปลงมาจากบนคอมนะครับ ลิฟต์นี้ผมก็ดัดแปลงมาจากบนคอมนิดๆหน่อยๆนะครับก็มาดูส่วน ของ ตรงนี้กันเลยนะครับโอ้ก็เป็นวงจรง่ายๆนะครับสั้นๆโอเคก็จะมาสอนสร้างกันเลย ก่อนอื่นให้คุณขุด 3x4 แล้วก็ลึก2นะครับ แกคลิปสอนนานๆที่จะได้พูดนั่นแหละครับเดี๋ยวนี้ก็เนื่องจากว่าตอน พอดีช่วงนี้แม่ไปกรุงเทพนะครับก็เลยพูดได้เพราะไม่มีใครอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวเนาะ ขุดอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้คุณนำบล็อก obsidian แล้วก็ piston sticky piston ดิแล้วก็ slime block แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้1บล็อก แล้วก็ pressure plate แล้วก็อะไรวะ redstone ครบวงจรเลยครับประมาณนี้ก็ของมีแค่นี้แหละครับ อันนี้ผมก็เอาเป็น <coughs> โอเคก็จะมาดูวิธีทำกันเลยก่อนอื่นก็ให้คุณวางไว้ส่วนไหนก็ได้นะครับผมคุณจะเอาทางนี้ไปทางขึ้นก็ได้แล้วก็ให้วางไว้อยู่แค่2บล็อกนี้เขาจะเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ คุณจะวางตรงนี้หรือจะวางตรงนี้ก็ได้ผมก็เอาเป็นวางตรงนี้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ พอวางอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้คุณวาง slime block ไป แล้วก็คุณวาง obsidian ไว้รอบๆชึบ อันวิธีนี้อาจจะคล้ายๆกับที่เด้งตัว ที่มันเด้งตัวแบบสบายๆนั้นนะครับแต่ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือเวลาเราเด้งไปปุ๊บมันก็จะมีลิฟต์ผลักเราออกไปจากตรงนั้นเลยนะครับ นั่นก็จะเป็นที่เนียนๆตามต้นคลิปเลย แบบนี้ครับก็ดูเหมือนไม่มีอะไรก็พอเดินเข้าไปปุ๊บ ชุบอย่างนี้เลยนะครับโอ้ โคตรเฟี้ยวนะครับ โอเคก็จะมาดูวิธีการสร้าง ต่อเลยแล้วก็วางอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวางทำไมแต่ก็วางไว้ก่อน โอเคแล้วก็วางตรงนี้ วาง pressure plate ไปตรงนี้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คุณเอา โอ้ยไม่ตกไม่ตก โอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนมันแออัดจังวะ หายใจไม่สะดวกเลยเอามาต่อ ให้คุณวาง redstone ไว้ด้านล่างไอ้บล็อก pressure plate นี่นะครับ แล้วก็ ต่อมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็วางไอ้ redstone อะไรวะ dispenser ไปนะครับแล้วก็วาง redstone ไปหนึ่งอันแล้วก็วาง redstone dispenser ไปอีกอันหนึ่งแล้วก็ปรับเป็น3หมดเลยนะครับ ปรับเป็น3หมด3หรือ4ได้แหละช่างแม่ง แล้วก็ขุดมา1บล็อก ทุบแล้วก็เอาขึ้นมาอีก1บล็อก เอ๊ะแล้วก็ตรงนี้นะครับวางไว้ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ทำไงต่อวะไปดูวงจรแป๊บลืม <laughs> 1บล็อกแล้วก็ต่อมา2บล็อก ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาก็ต้องขออภัยกันนะที่นี่กันด้วยนะครับแล้วก็ต่อมา2บล็อก แล้วก็ทำขึ้นมา เท่าไหร่วะ โอ้สมองกูไปหมดแล้ว ทำขึ้นมา5อ๋อทำขึ้นมา1ตอนแรกก็ทำขึ้นมา5บล็อกนะครับ ทำมาอย่างนี้ฟึบแล้วก็เอียงมาทางขวามือนะครับ ฟึบขึ้นมาเป็น5ให้นับให้ได้5นะครับ3 4 5โอเคแล้วก็วาง redstone ไป ชึบชึบ ประมาณนี้ แล้วก็ให้คุณวาง เดี๋ยว วางนี้นะครับแล้วก็ขึ้นตรงนี้ขึ้นมาเท่าไหร่วะ รู้สึกขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เอาเลยมาข้างหน้าอย่างนี้ ก็วาง sticky piston อย่างเดี๋ยวอันนี้ต้อง วาง redstone ไปแล้วก็วางอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดผมสอนอะไรงงไปก็ต้องขออภัยกันณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็สามารถขอคลิปไปดูนะครับ โอเคพอเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้คุณทำการ เอาบล็อกอะไรก็ได้มาวางปิดไว้ตรงนี้ กับตรงนี้ประมาณนี้แล้วเราก็ ทำการปิดไปเลยครับ กดปิดเป็นแบบ เหมือนอันนั้นนะครับแบบยังไง อันนี้ก็ ให้ตรงนี้ให้แนะนำนะครับให้เว้นไว้3ช่องนะครับ เนี่ยให้เราแบบมันสามารถกระโดดไปได้นะครับถ้าเกิดกระโดดไม่ได้เวลาขึ้นลิฟต์แล้วมันจะแบบติดมันจะไอ้นี่มันจะไม่ผลักตัวไปนะครับอ๋อใช่ ผมลืม นะให้คุณวางตรงนี้ ไปอย่างนี้แล้วก็ปรับเป็น3ใช่3หรือเปล่าวะ ขอดูแป๊บ เดี๋ยว อ๋อผิด เนี่ยต้องวางตรงนี้ดิ ตรงนี้แล้วก็ปรับเป็น3แล้วก็redstone ไป ช่วงนี้สมองไปหมดแล้ว โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ใช่หรือเปล่าวะ รู้สึกเดี๋ยวเพิ่งไปดูก่อนไอ้ที่บนคอมอ๋อวางไว้2อันปรับเป็น3โอ้สมองกูไปแล้ว โอเคอันนี้ผมก็คิดเองนะครับวิธีการทำให้ redstone มันถึงเพราะบนคอมที่ผมดูนี่เขาไม่ได้วาง redstone แบบนี้นะครับเขาแบบวางแต่ redstone ล้วนๆเลย เขาไม่วาง dispenser เยอะขนาดนี้ครับแต่นี้มันเป็นมือถือแล้วก็ยังไม่เหมือนบนคอมมาก ก็ประมาณนี้นะครับโอเค แล้วต่อไปก็ให้คุณทำการกบและสร้างห้องกันเลย ชึบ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 ผมก็จะสร้างแบบจำลองไปนิดๆโอเค ชึบชึบ ชื่อ แค่นี้พอละ แล้วก็ทำการกบ ดินกบดินกบดินกบดิน ตรงนี้ก็ปล่อยไว้แล้วก็อันนี้เอามากันอย่างนี้นะครับผมเคาะไม่กันเราจะเก็บไว้ แค่ทำปกคลิป โอเค ที่จริงตรงนี้ไม่ต้องขุดมาก็ได้นะ ไม่รู้ขุดมาทำไมเหมือนกันเห็นในคลิปเขาบอกก็ไม่ต้องขุดแล้วก็ ขุด3 คูณ 3มั้ง3 คูณ 3ก็พอละ โอเคก็จะมาดูลิฟต์กันเลยก็ใช้ได้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับบ๊ายบาย see you again อ๋อรู้สึกวันนี้ แหมเสียงจะมาถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถบอกได้นะครับ โอเค see you again บ๊ายบาย tomorrow เดี๋ยวจะไม่ tomorrow.